คอมันกะ
อ๋อลูกคอไอ้ยังมาช่วยแข่งเด็ก
โอ้ลูกคอเราเจ้าหันปัญญากันนะโอ้ย
ๆมันยังใหญ่
อ่า
โอ้อันยัง
อ่า
ผีเข้าไปอีก <laughs> ช่วยนั่งนั่งนั่งอ๋อเป็นว่าลูกคอไม่ได้ตีน
เออ
อ๋ออังกา
วันนี้มาได้ เก้าขึ้น
อ๋ออย่างปีวันนี้บ่โซปกอยแม่บึ้นบึ้นลงไปเก้าบึ้นลงเบาหวาน
ได้ มีกับโลคาพญา ไปกับพญาพยม
เอ
อ๋อ
อเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเหยตั้งเท่ามาหาหนุ่มนี่นะ
เจ้า เจ้า
โอ้ยแม่เหยจะลุกจะนั่งนี่เดินเหินลำบาก
โอ้ยยาว
แต่ก่อนเฮาหันป้าอุ้ยแม่อุ้ยบ้านเฮาอีแม่อ๋อเฮาหันนะอีแม่ยังบัดเดียวไว้ไว้อีหรอ
เออ
อืมบัดเดียวนี่หู
แม่เตียวจ้าอีเนาะ
บัดเดียวนี่หูคิงละ
เป็นไดเจ้า
โอ้จะลุกจะนั่งนี่นะเฮาพอคนเฒ่าอีแม่เหยเวลาเขาจะลุกนี่นะ
เจ้า
ก้นมันจะเบาเหลือหัวหรอ
ก้นเบาเหลือหัวนี่มันเป็นยังไงไอ้
อ๋อสู่ภาษาอังกฤษพอคนเฒ่า
ยังไงเจ้า
ก้นเบาเหลือหัวมีอายุไปนี่นะ
โอ้ยยังยาว
เออบัดเดียวซ้ำยิ่งน้องเหยแต่ก่อนเพิ่งกินผักกินไม้หัวแข้งหัวเข่าเพิ่งเจ็บ
เจ้า
เออบัดเดียวผงชูรส
เออแม่น
รสดี
แม่น
กะปิน้ำปลาปลากระป๋องเออผลไม้กระป๋อง
เออ เออ เจ้า
ดอกเนี่ยไอ้แม่เหยอายุยังบ่ตาใด ล่าตำล่าซ้ำคนนะช้าพระอ้อมบ่ตันลุเดี๋ยวบ่โอ้เจ็บหัวเข่าอีวะ
โอ้ปะว่าไอ้หลวงเจ็บหัวเข่าเขาก็เจ็บลูก
เออเจ็บ
มันนั่งถามเนี่ยกะ
งอก้นถูแล้วลูกนะ
เจ็บ
เวลานะที่คนเฒ่าที่เขาว่านะ
มันเป็นยังไง
โกนเบาเหลียวหัวนะ
อ๋อยังไงเจ้า
เออลองสังเกตพอเถอะแต่ก่อนคนเฒ่าเขาว่าเขาเป็นละอ่อนหน่อยแม่น้อยนะ
อ๋อยังยาว เออ
ปดเท่าพอแม่อุ้ยแอมอย่าลงนะ
ยังไงเจ้า
กว่ามันจะลงพออย่างเครื่องบินจะลงนึงว่ะ
โอ้ยังยาว
ต้องก้อยลงลงไว้ได้ก็ได้โป๊กขึ้นได้ หมดแล้วมันอย่านั่งอย่างแม่แม่อุ้ยเขานะเอาหาแล้วหรอก
เจ้า
พอมันอย่านั่งนะ
ไอ้เปิดเบงขี้
เว้ยมันนั่งเว้ยมันเจ็บเส้นเอ็นมัน
โอ้เออ
แล้วบกองเออบกองมันลุกเป็นอย่างเลย
ก็ยอบอย่าง ยังไง
บกองมันลุกไอ้แม่โก้นมันเบาเหลือหัวสังเกตเพราะเนอคนเท่านะเวลาลูกลูกอีอ่ะโก้นมันเบาเหลือหัวนะ
เจ้า โอ้โอ้โอ้ยัง พยังเปิ้นจะยิ้มหน้าสติ๊กโอ้ ไปที่กะ
<laughs> โกนเบาเหลียวหัว
วันนี้เอาแม่อุ้ยมาเล่าความดูดิ
ก็ห่อนปะเนี่ยแต่โอ้ยโกนเบาเหลียวหัวเนี่ยน้องเหย
เจ้า
ขจายถ้าจะเอาก็ขจายเอากันเนี่ย
เจ้า
ถ้าเท่าบะละเฮงมันจะมีนะ
เอ๊ะวันนี้เอาได้ปะฮะ
เอาอย่าง
เอากันนะ
โอ้เอาจีบกันเอากันเป็นผัวเป็นเมียไปเอาอย่างไรประเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อนึกว่าไปเอากัน
เอาอย่าง
เอาเอาจอ
จิตคิดอกุศลมาก
เมียสูจะไม่เมียสูตีสี่แต่เจ้า
เอาจากปีว่าทำไมน้องกับผมมีแฟนแล้วเนาะ
โอ้ มันหลอกลูกป่ามาก
เออเอาป้าปีป้าป้าป้า ก็เดี๋ยวมีออกเรื่องดีๆ ป้นว่าพากาธนากามาแล้วว่าไรจัดน้ำมันบาลังอากาจะพัดจากากันนะไปในเปิ้นว่าสีน้ำนอกพระเจ้าจ้อกาบากาย
เจ้าโอ
มากกขาลายตั้งตัวต่างเต้นบิดขาจำห้องบิดต้องจำผิวกันนายเป็นนางเรียกว่าพี่จะเป็นลูกกินกันว่าคอนเข้ามาเป็นผัดต้นนะเฮเซนนะพี่จะเป็นนะเลยอย่าน้อยงาเลยอย่าน้อยโจมห้อง
้ย โอ้ย
น้องอาคานะคำเจ้าบ้านดอยสะเก็ดน้ำมันอายังแม่เน็ตนะนั่งอยู่บนผามอย่างแม่เปิ้มใจเจ้าบ่แน่มันค่อยน้อยคนแงมไปอยู่ยังจอมยังบ้านเก่งออกมานกเลเก่งแค่นกยางเศรษฐีเมืองฝางข้าอยู่ตัวพี่จันข้าจวนมาอยู่พี่จัน
จะเอาไป อยู่ตัวอีกใช่ทีไง
เศรษฐีครับ กันแหละน้อง
ก็มาจวนขันคำและน้องไปอยู่ยังเป็นขันคำน้องยันก็เป็นดีใครถามบ้านของก็ปัจจัยปีไอสี่วันไปตั้งได้กันขอฮือไอ้บอกบอก ส่งคนได้มาอู้มาจะส่งหน้าสัตว์แทก็ปอออกไม่ออกเพื่อตัวป้อใจไอ้เขาปอบอกบ้านของป้อใจมันจะไปตังได้
ค่อยหูอีก
โอ้เครื่องหูกาก็โจนไปอยู่บ้านอยาก
บ้านแอร์ยังอยู่บอกก้อย
จะจวนขันข้ามน้องไปอยู่ยังบ้านเอาน้องจันไปเป็นกู้สายก้ารถกับเปิ้นว่าโดยสารจะเสียงเต้าได้การฮือตอกมาสักหน่อย
น้องอยู่ดอยสะเก็ด
แม่
ไปขึ้นรถคนเนอะ
ที่ไหนเจ้า
คิวรถจางเผือก
อ๋อตั้งเขาในเวียง
เอ่อเลี้ยวซ้ายไปหน่อยอันนั้นเป็นคิวรถดอยเต่า
เจ้า โอ้โอ้
มันล็อกไว้เป็นคิวรถเมืองฝาง
มันคู่ขิงกับโดยเต่าอย่า
อย่าไปขึ้นผิดกันกัน
เออ รถสีส้ม
อ่า ถ้าออกเจียงใหม่ขี่มาแม่ริมจะบอกแม่ยิงให้ได้ได้เข้าใจ เข้าแม่แต่เจียงดาวเมืองไงไอ้จะบอกอีนายห้ามไปโจรเสร็จ
เจ้า
ขึ้นไปตามถนนเส้นทางหลวงส่งเปิ้งกวนเส้นหนึ่งศูนย์เจ็ดจะบอกคนนางงามมาสาวดอยสะเก็ดนะกรรมนั้นคือสู่ย้อนเข้าดอยหัวโท
เจ้า สู้แช่
มีสองโก๊ก
โก๊กโก๊กไหน
โก๊กซ้ายกับโก๊กขวา
โอ้ก็ไม่เห็นนะเนาะ
ออกได้หัวโทเข้าชัยปากกันกำนั้นสู่ย้อนมาตอบแถวเมืองฝางฮือขี่รถขึ้นไปตัวแตงเพื่อเลี้ยวซ้ายปากแดงเข้าตะกองหมูน้อยพอเอาตึกหลังใหญ่หน้าบ้านมีรถเก๋งหล่อด้วยปูนซีเมนต์บ้านสีวันปีน้อยบ้านไอ้ตึกสองจอนบ้านไอ้แท้สีฟ้าหน้าบ้านมีรถเบนซ์มาเรียวเขายึดไปเร็ว
โต โหปล่อยเยอะนี่ยังไง
โควิด
นั่น
สตางค์ก็ลวดวีตัวแม่
วิทย์ไปอย่างเชียว
กิมกันแลน้อง
ก็จะฮือขันคำน้องไปเป็นแม่บ้านขันคำน้องจันเป็นตีให้ถามเจ้าหอเจ้าเฮือนบ้านพี่ไอสี่วันอยู่กันกี่คนของไอปอนดอก จะเอากันเป็นกัน มาปะใส่ปอเต้นเขาตอกอยู่กันกี่คนคอไอปอปอขอปอเล่าสักกัน
บ้านไออยู่กันกี่คน
เจ้า
เดี๋ยวเรานับก่อน
เจ้าหอเจ้าจะมีแหล่ดีนักจะเอาไปเป็นที่รักไปเป็นกู้ประจำจะเป็นได้เท่ากันจะเป็นได้ถามเจ้าหอเจ้าเฮือนบ้านสี่วันปีไอ จะจะอยู่นักจะจะอยู่ลายอยู่กันที่คนบ้านของพี่ไทย
อยู่กับกี่คน
เจ้าลายก็
เจ้าหอกับเจ้าเฮือนบ้านไอ้มีบันนับไอ้จะลองนับมีห้าคนครับกัน
ห้า
หนึ่งกับผู้กองอยากสองกับผู้จัน
สอง สาม
สามกับอีป้อ
สี่
สี่กับอีเม่
โอ้
ห้ากับพี่น้อยสี่วัน
เจ้า
หกขันคำมันจะแน่กับบันเน่ถ้าได้ตัวไหนเป็นตบหลังต่อยเล่ไอ้จะดูตั้งเฮกับขึ้นกองอาลอง
หลัง โอ้มาเฮ้เจ้าอย่างเจ้าไม่ใช่ลูกเกี้ยวหรือ
อย่าเอาอวดเพื่อแม่เฮ้ย
เจ้า
เขาจะโซพี่น้องบ้านเรา
เจ้า
ว่าผมไปโซเมืองปานผมได้เมียมาคน
โอ้
ต้องสะดุดใส่กัน
เนี่ย เอาดีๆก้า
หนึ่งกับปู่กอง
สอง
สองกับปู่จัน
สาม
สามกับอีป้อสี่กับอีเม่
สี่ ห้า
ห้าตัวพี่น้อยสี่วันหกขันคำจะเอาไปเป็นแม่บ้านตัวจะมีกำให้อย่าไปโกดเป็นกองขี้ปุ๋งตัวก็จะป้องป้องเหมือนนะปุ๋งยักษ์
โอ้ขี้ปุ่งขี้ปุ่งปองกำให้ลงตองเห็นกันไหม
เออ จะออกงานตองตอง
ก็เจ้าหอเจ้าเฮือนไอ้เมื่อมีบันนักตะกี้มานับปีห้าคนกับกัน หกตึงอีน้องขันคำจะเฮออีนายไปเป็นลูกยิงอี แม่มากลัวป้อใจและจะจี้จูมุสากลัวมีพันระยากลัวอูกะบะเตจะเออขันคำไปเป็นลูกยิงอีแม่กลัวไออูบะเต สางสมบัติลักฐานที่ให้ที่แน่จะมีนักกะว่าน้อยตัวจ้างจะมีแถวที่สวนลำไยบ้านสีวันป้อใจมีกี่งานกี่รอย
ยังชอบถามหรือชอบเมียงกันแล้วเนี่ย
ถามก็ถามสมบัติหลักฐานกัน
กับข้อบุกกับลูกฝักไอ้เขามีกับสปะกับบะกอกกับบะนะกับบะโอในข่าวกับขลุ่นกับขจูนกับบะนูนยวงยาวกับบะเลียวกับบะบางกับทุเรียนเมืองใต้
เจ้า
กับขานข้ามาตัวจะเอาอย่างใดไอ้สี่วันไอ้จะแห่แม่ไว้มีแผวบะเขือเก้าเก่าเก้าใหม่
โด
มันมีแผวก้อยใต้นมแน่นมแน่
โอ้ กล้วยนมนาง
กล้วยน้ำว้า
เอ อ นี่นมคน
กับข้าวปุกกับลูกฝักไอ้เขามีกับสแปะกับบะกอกกับบะแน่มีแผวสวนลำไย
เจ้า
กันได้นายเขามากล้ามาขายถ้าตัวไปหันจะเป็นเอ็นเอ็นเงอเงอมีแผวน้อยบานูนน้อยสุกมูนอ้ยู่ในดินโอนห้าตายคุดกินก็เน่าเบอเน่าเบอ
โด โอ กินปะบะแปะ
ออกแผวห้ากูไหม
โด
กันเลยน้อง
กัวปลูกลูกฟังไอ้ก็มีสปะมีเพวบันนะมีเพวบะเขือถ้ายกบ้านใต้ก็เอาไปปอกบ้านเหนือเป็นดีให้ไปเกยบ้านไอ้สักว่าแล้วจะขอถามลูกวัวตัวควายสัตว์สิ่งเลี้ยงจังจะมีอย่างบ้างเป็ดไก่หมูแม่จะมีกอปีจันมันจะมีกี่พันนากามจ้า
ไอ้ยังแถมย่อยไปติ๊ก
โอ้ก็เจ้าไปเป็นผัวก็ไปตุ้งไปหยางไปไปมันหยังนอกอันยังกับบะหมี่
วันแรกฉลอง
ได้แล้ว
โอ้
โปยได้ถามน้องแต่แถมเสียงเสียงสัตว์สิ่งเลี้ยงเป็ดไก่หมูแม่บ้านของพ่อใจจะมีกี่พันตาเพื่อตัวเขากาตอบมาเสียงเสียงบอกว่าเป็นเป็ดลูกวัวตัวควายเพราะข้าเจ้าอีนายขาดคำมันซอบเลี้ยง
อ๋อชอบเลี้ยงอีก
ชอบเลี้ยงจัก
จะเป็นเนนกัน
เนี่ย
ป่วยได้ถามมาถามจุดเสียง
เจ้า
สัตว์สิ่งเลี้ยงเป็ดไก่หมูแม่มันมีจัดนักบ่ลายหูลายตาบากไอ้สีวันไอ้แห่มาไว้ยังบ้าน
แม่ ดู
กะขอนข้อมตัวจะเอาอย่างใดสีวันป่อใจแห่มาไว้กู้ยองมีแถวหมูเมืองมีตึงหมูฝรั่ง
เจ้า
มีแถวหมูพันดำพันแดง
หมูอันนั้นมีป่ะ
หมูอย่างครับ
หมูปิ้ง
เฮ้ยมีกาดด้วย
เขาเจ้ามักไป
นับเป็นควายไอ้ก็มีหลายตัว
เจ้า
นับเป็นงัวไอ้ก็มีแปดข้อ
โต
ตัวเป็นคนก็มา
ไอ้ ไอ้ยังไปเหลือสักอย่าง
น้ำพ่อแห่ลงกินแห่โควิด
ไอ้ยังกระตึงกะบะเฮินบะค้างจ้างมันโตปีจนสี่วันเมืองแฝง เขาจะเอากันเป็นกัน คะแนนว่ามีก้าสินสอด จะขอก้าผีก้าสางแห่งบื้อขันคำจะฮืออายเขากอดคะแนนป้อใจมีก้าสินสอดเฮือมาตีประจำขันคำ ขอก้าผีเอามาเป็นยังเกิดกันให้เกิดกันหาได้เป็นเข้าเป็นทอง
เนี่ย บ่เอาชาร์จแล้วเนาะ
เขาจะเอากันเป็นผัวแก้วเมียตีปะได้เอากันเป็นผัวเพกเมียผี ขันคำน้องจะขอก้าผี กับสี่วันสักหน่อย ตัวจังจะมีก็จะจะไปเป็นกู้กะลาสี่วันปีน้อง ใครหัวยังไง
บอกแค่ผี
โอ้ดอก